ส่งอะไรมาขายกันนะครับ มาลุ้นกันพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อยากเห็นนะครับเหมือนกันนะครับว่าข้างในนะครับจะมีอะไรนะครับ เพื่อนๆส่งอะไรมาขายนะครับ มาดูพร้อมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นก่อนนะครับ ก็เป็นโอกาสดีสุดตรงที่ว่านะครับ จะได้ซื้อก่อนนะครับ ลูกค้านะครับส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับพอลงคลิปไปไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะโทรเข้ามานะครับ จะติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ นะครับ หรือว่าทาง ไอ ดี ต่างๆนะครับ ใต้โปรไฟล์นะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆก็รีบกดติดตามขั้นที่หนึ่งนะครับ รีบกดติดตามก่อนนะครับ พอติดตามเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็รีบไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ จะมีทั้ง ไอ ดี แล้วก็เบอร์นะครับ มาดูกันนะครับว่าในนี้นะครับมีอะไรนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันดังนี้เลยนะครับ โอเค ปลายทางนะ สี่พัน ส่งได้เลย เคอรี่หมดเลย แล้วก็มี เจ แอน ที อันเดียวไหมของพี่มิว
อ่า ซี โอ ดี สองกล่องนะคะ
สองกล่อง ใช่ใช่ ซี โอ ดี สองกล่อง โอเค มีทั้งปลายทางด้วยนะครับเพื่อน มีทั้งปลายทางด้วยนะครับ โอ้ไม่นะครับ โอ้ย ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นก่อนนะครับ รีบเลยครับ รีบเลยครับ นี่ครับ เหรียญเนื้อเงินแท้นะครับ เหรียญเนื้อเงินแท้เป็นตัวหายากนะครับ สวยมากเลยครับ กิฟมากๆเลยนะครับ สามพัน บาทนะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วนะครับ เนื้อเงินแท้ๆเป็นรุ่นหายากนะครับ สามพัน บาทครับ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ มีท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้นะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ เป็นเหรียญที่สองนะครับ ที่ผ่านทางร้านนะครับ หายากนะครับ จำได้ว่าผลิตแน่ใจว่าแสนเหรียญหรือล้านเหรียญโดยประมาณน่าจะแสนเหรียญนะครับ เนื้อเงินแท้แสนเหรียญทั่วไทยนะครับ เหรียญละ สามพัน บาทครับ